หลวงพี่ หลวงพี่
ระวังใจเอง ไม่หยัง
เขาจะเป็นผ่าดิแล้วเนี่ย
อาดนตรีคืนกูก็ใส่โหลดแล้วเนาะ
โอ้ยสำรวมเนี่ยถอดจ้า
อันสาธิตที่ว่านี่มันว่ามันสาธิตท่องจันทร์เด้สาธิตการใช้รถใช้ถนนเสด็จเดี๋ยวนี้
โอ้ยว่าจังสันแน่เนาะ
โอ้ย ยินดีต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริษัทเดินรถอัปรีขนส่ง ปกติแล้วรถเมล์ของเราจะมีประตูทางออกเพียงหนึ่งทาง แต่ถ้าเกิดเหตุกรณีฉุกเฉินอาตโคดพ่อโคดแม่ไม่ปีนออกทางไหนนะคะ กรณีที่รถเมล์ของเราทำความเร็วสูงสุดจะมีพระหล่นลงมาจากหลังคารถ
เอาไปนั่งหยังสูงที่หลวงเจ็บอ่ะเนี่ย
โอ้ยหักเครื่องเด้อเดี๋ยวนี้
คนละพา
ให้ทุกคนสวมสร้อยพระแล้วหยิบบทสวดมนต์ที่ใต้เบาะขึ้นมาสวดพร้อมกันค่ะ กรณีที่มีผู้โดยสารวินจะหากแหล่ไม่หากแหล่รถเมล์ของเรามีถุงกะหรี่ให้ที่ใต้เบาะหยิบขึ้นมาค่ะ สลัดออก คล้องไปที่หูซ้าย ย้ายมาใส่หูขวา เชิญหากตามสันดานได้เลยค่ะ
โอ้ยเป็นไงเราเป็นอย่างหลวงพี่บอกเราทำเนี่ยโอ้ย
ตายใช่รถเพิ่น
กรณีที่มีวัยรุ่นทรายมูลตีกันหน้าเวที รถเมล์ของเรามีเสื้อเกราะกันกระสุนให้ที่ข้างเบาะ หยิบขึ้นมาใส่ แล้วเราจะตายไปพร้อมกัน แล้วเราจะสบายไปพร้อมกัน ขึ้นมาแบบอีแมวพง มาแลนหอดวัดไว้แท้
โอ้ย ย่านตายเนาะ
มามามาสิพาเขาบอกเขาสอนนี่ไปไปไปออกรถได้ข่าวไป
ไปไปไป ท่านในหอดบ้าน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
แม่ขี้มูกกูเนี่ย
โอ้ยเสียดกี่มูก
โอ้โห
กูฉีเดียดเด้
เป็นสื่อ
หนาวตาย เอาอย่างมาคะ
โอ้ย
ขี้เดียดขี้มูกกูว่าซื้อหรอก
แม่
ฮะ
ตัวอะไรนี่คะ
นอนโป้ตอนนี้
โอ้ย
ไม่ยัง
สิว่ากูนี่ยัง
แม่ค้าสติเนี่ย
แม่ค่ะ
อุ้ยมาบอกคือแม่ค้าแท้
คืออย่างคะ
คือกะลีไปยังสั่น
ว้าย เป็นแต่งามเพราะมีเงินค่ะ
ที่
เอาอย่างวะคะ
ใครอยากกินบ้างข้าวหลามมีบอ
มีค่ะบ้านขอลามก็มี
อาศัยตัวข่อยได้บ้างหนึ่ง
คุณว่าจังไหนจะอยากกินบ้างขอลาม
เอ้าเมื่อคืนอีแม่ข่อยซื้อบ้างข้าวหลามมากินอยู่บอนอักกินบ่เอิญหอดข่อยไม่ไง
บ่
แต่ว่าเรากินแปลกๆได้ไหมไง
แปลกแบบไหน
บางข้าวหลามบางทอแขนข่อยพี่เด้
อยู่
เราเลียขึ้นเลียลงเลียขึ้นเลียลงอยู่หันล่ะ แล้วบอกกากินจักเทียไม่ไง แล้วเลียไปเลียมาน้ำกะทิแตกเต็มปากอ้าหยะอยู่
โอ้ยอีปอบมึงเอ้ยกูไม่ได้กินมาขอลาม
จะเห็นยังแต่แม่อยู่บอนเมื่อคืน
กูลองคาราโอเกะตอน
ไม่ลองมาจังไหน
แล้วกูยังลองอยู่ดิ
ลองให้ฟังแน่
หากบ่มีอ้าย ใจเงาก็เริ่ม โอ๊ยเศร้าในปอบเอ้ย โอ้ยมันคืออะไร
เอาอย่างคะ
แม่ข้าขอเขาถามแต่เนี่ย
ทำอย่าง
จะไปโรคผมร่วง โอ้ยผมข้างหน้าคือมีข้างหลังก็บ่มี
ฉันเป็นคนสระผมเฉพาะข้างหน้าค่ะ
ข้างหลังคือภาษา
สระบ่ฮอด
จุ่มลงไปอย่างนี่หมากแกงโม่บ่
มีค่ะ
อันขายด้วยจากบาท
แตงโมจิตลาดจะขายในละ60 บาทค่ะซื้อซอยแดง
โอ้ย โดยไงปวดกินบ่เหมือนดอกเอาเพียงเดียวกับพ่อเนี่ย
โอ้ยขายเป็นหน่วยเด้อ
โอ้ยเพียงเดียวกับขายดอก
ขายเป็นหน่วยค่ะ
เพียงเดียว
ขายเป็นหน่วยโอ้ย
เพียงเดียว
ขายมันโลดเล็บตัวมันเป็นยังเดี๋ยวนี้
อ้าวมันไม่ได้อยากได้ลูกในท้องมันอยาก
เออคนท้องนี่น่ะ
เออ
มันมีลูกว่ะ
เออ
แม่งว่ามันเป็นโรคตับที่สะดอก
โอ้ยตบปากถ้าท้องค่ะ
ที่
เออ
ขายอยู่ดอกกูญาติกูเป็นบาป
ขายให้เราโลดต่างเอา
ขายแล้วโลด
แม่ลูกอ่อนเนอกกันอยากกินเนาะกู
บุญเออ ต่างเอาบุญนี่
เร็วๆนะ
เจ้าหาอย่างไม่ไงบัดนี้
แม่ กูลืมเอามีดมา
นี่
โอ้ยเร็วๆนะค่ะ
เฮ็ดจังไร เฮ็ดจังไรบาท
เฮ็ดจังได้ก็เฮ็ดโลดว่าแต่ได้เป็นเปียงให้เรา
โอ้ยเร็วๆเนี่ยฉันอยากค่ะ
เออเฮ็ดโลดว่าแต่มันเป็นเปียง
เร็วๆก่อนละเร็วก่อน
แต่เราเที่ยว
เร็วๆนะ
เอาเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดโลดว่าแต่มันเป็นเปียง
โอ้ยเร็วๆเนี่ยก่อน
บ่มีมีดเนาะย่านบาปโทษนะคะ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นเปียงบ่บาท เพียเปียงบอกไงโอ้ยมันเฮียสัวไส้ก้อนมันเฮีย
โอ้ยเจ็บใจ
เสียดายมันค่ะ
โอ้ย
มาแล้วค่ะ
น้ำหน่อยสดๆอยู่
มา
อันเศร้าอยากกันเหรอคะ
สาวอยากแม่มจีเป็นเปี้ยงเปล่า
โอ้คนดีใจเดี๋ยวเงินน่ะ
กินแล้วก็เข้าใจ
เอาบ่ข่อยบ่มีมือ
กูป้อนกันได้
บ่
เกียน
บ่กิน
สั่งแล้วก็ต้องกินซื้อ
บ่กิน บ่
กิน
บ่
กิน
บ่
หาวิธี สั่งแล้วก็ต้องกิน
บ่กิน
กิน
โอ้ย
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันรถสิออกแล้ว
ไปนำแน่ค่ะ
แน่ยังสิไปน้ำมูอยู่โอ้ย
ไปนำแน่
อย่าเข้ามาอยู่นอกๆพุละ
มาติขันหนาวเข้าไปข้างในได้บ้างคะ
โอ้ยน้ำบักโม้ยย่อยจ้อยจ้อยโอ้ยตกไปทางไหน
อย่ามาแง่ข่อยโอ้ยขอบังคับเลยกับถือกูตัวน้อย
เลี้ยวแก
โอ้ยแง่โอ้ยอย่ามาแง่ข่อย
โอ้ย
โอ้
ปากเว้ย
ย อยากว่าดันให้อย่างน้ำบอกโมถือหลวงพ่อเบิด
เอาสตาร์ทรถเลยเอาสตาร์ทรถไป โอ้ เครื่องมันเย็นเครื่องมันเย็น
บอกโมกูเฮียเบิด
สตาร์ทอีกแล้วเร็ว
ปอบเยซู
ลูก
มันคือบ่ติดเดี๋ยวนี้เครื่องมันเย็นเอาไม่หมุนอีก
มันเอาแต่รถกันนะ
เออทีละบัดเนี้ยเอารถออกแล้ว
ไปไป
เป๊ะ
เปียกคักเปียกเนี่ย ไม่ยังบอก
เบรก
โอ้โชคโชคโชค
ตัดหน้าบอก
ตัดหน้าพนักเขา
โชคโชค บอกโมกูเสียสู
เอา
ไม่ไง
เออ
บักแตงโมค่อยเสีย
มันจะเสียไปไหนเจ้าของถือผู้เดียว
รถเบรกบางนึงน่ะ
มันบ่มีโจรดอกอยู่นี่
หาซ่อค่อยเนี่ย
เอียนรถเพิ่นได้เอียนที่รถเพิ่นน่ะหาแม่
โอ้ยอยู่ใส่ระบาดเนี่ย
หาแม่
เออ โอ้ย อีปอบมึงเอ้ยรถเบรกแกจะฆ่าบักโมกู
เขียมเขียม
ก็เค็มเลยกูเหยียบขี้งัวมาตอน
จะมาถืออย่างกระทั่งนี้
เอาที่ไปถือใส่
ถือทางไหม
เอาทางไม่ก็ได้
โอ้ทางนี้มันก็ถือคอยทึกเก้าแล้วล่ะ
เฮ็ดได้ไหนกัน
หุ่นซี่แยกไฟแดง
อ๋อรถกระตามกูตายจะต้องอีปอบเอ้ย
ตายไปโลก
ยากแต่บักแตงโมยากแท้ที่ซื้อก็มาซื้อที่กินก็มากินกินเสก็ยากโอ้ยอีบักแตงโมเอ้ย
เอาล่ะเอาไว้
หลวงพี่ เซ็ตแน่มันเปี้ยง
โอ้ยจะไป
ไปไปหนีหนีหนีไปไปไปแต่ว่าขับจังไหนดอกรถโอ้ยเด็กจะว่าเขาหัวสักหามันนี่ก็ได้ไปอยู่ท้ายรถบุญไป
สิขับเองบ่เนี่ย
เอาไป ไม่อย่างก่อนไม่ไง
สิขับเองสิ
ขับเองนี่ล่ะค่ะ
ขับเป็นอยู่บ่เนี่ย
ขับว่าเป็นตะเกียงบินได้ข่อยเนี่ย
ใครอยู่กัน
เอาเบรกอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาล่ะบัดเนี่ย
คือว่าขับเป็นอยู่ซั่นน่ะ
โอ้ยแต่พ่อได้อยู่ไปไปเอารถออกแล้ว รถขึ้นโน้น
มึงคางหาแม่มึงยังเลย
เอารถขึ้นรถกันไปทาง
รถขึ้นนอนมึงคางให้ยัง
เอามันเด้าหอยแม่
โอ้ยบอกปอบมึงเอ้ยรถขึ้นนอนยายดาว อีปอบ เขาเด้ากระบุญหัวมึงไปยังเดี๋ยวนี้
เฮ้ยขวาข่อยมันหึงอยู่
อีผู้ให้ไง
เอารถออกแล้ว รถตกหลุม
อะไรก็ยังงี้กูมาได้
แม่มึงตบดากเป๊ะเป๊ะ
เปียกดัก ว่าเป็นหนาวอยู่บอกปอบ เอา ท้องกับเชียร์ไปใส ไหนปะเนี่ย
แม่งบอกปอบมึงเอ้ยเด้าจนท้องแตก
เอาน้องพีก็มีผมมาเนี่ย
โอ้ย
ว้าย
อันนี้ก็ได้ ไม่ยังหัวเขา
หัวข่อยเลยเอาหัวข่อยไปใส่
เปิดมาได้เนาะปอบนี่กัน อีปอบนี่คางกันก็ดอกกระเดี้ยให้เว้ย
มันเป็นหยัง
คางก็เต้นล่อหูกูแท้
มันเป็นหยังอ่ะ
กูก็หีขึ้นนำมึง
อันนั้นจังสี่สายอีนาง
เอาจะไหนหลวงพ่อ
ให้อาตมาไปยืนแทนจ้า
โอ้จะเป็นพระเจ้านางงานเป็นหยัง
เดาดีด้วย
เอารถออกแล้ว โอ้ควยกันหาเด็ก
เป็นจังไหนก่อนล่ะ
ย่างดอกย่างดอกไป
กูย่างเอาดอกแค่ว่าเป็นจังไร
บอกว่า ด่ากูเป็นแหล่อยู่ โอ้ยหายหานี่กันแม่แตกข้างแตกเนี่ย ท้าคนเกี้ยว โอ้ยมาทำไม มาทำไม
กูเก็บบักแตงโมอยู่
กูเลยออกมาเห็น
แดนเซอร์ออกมาเต้นหัวแตกมาจะรับผิดชอบ มันมึนแค่นี้
เร็ว
เคลียร์แม่มันลงล่างเหรอ
มันไม่ถือสุดเขา
กระช่างว่ามันสูดกู
มา
ไป
โง่
ผู้ใดโง่
เจ้าโง่
มึงเด้
เอาสินอยู่ทั้งรถ
เอาเปรียบกูอีปอบ
อยู่มาเร็ว
เสียงปรบมือครับเป็นเพลงครับ